ตัวละครที่เรารอมามากกว่า หก ปี ตัวละครขวัญใจชาว พี จี อาร์ ของเรา และตัวละครใหม่ที่กำลังจะมา พร้อมกับ skin แจกฟรี และของแจกอีกมากมาย และ skin ใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในเกม ไม่ว่าจะเป็นโหมดใหม่ๆ หรือบาบิโลเนียกึ่ง Open World มาดูกันครับว่า พี จี อาร์ ครบรอบ หก ปีเนี่ย มีอะไรให้เราผู้การอย่างพวกเราบ้าง อย่างแรกเลยก็คือตัวละครใหม่ของผม Leaf ซึ่งตัวของนางเนี่ยจะมาในตำแหน่งของ Attacker สายฟ้านะ ซึ่งมีธาตุรองเป็น Dark Flow ตัวละครตั้งแต่ Leaf เป็นต้นไปเนี่ยจะนับว่าเป็นตัวละคร gen ใหม่เนะ gen ใหม่ที่ว่าเนี่ยก็คือในตั๋วสุ่มกาชาสีฟ้าที่เป็นตัวละคร A เนี่ยจะไม่ได้เพิ่มตัวตั้งแต่ Leaf เป็นต้นไปขึ้นมาแล้วนะ ต้องรอตัวละคร rerun เท่านั้น อนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าไม่ทราบนะ ต่อไปตัวของ Story Mode เนี่ยจะเรียงไทม์ไลน์ให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น อ่าจะเรียงประมาณนี้ พอมาเรียงไทม์ไลน์เนี่ยเราก็สามารถตามตัวของ Story ได้ง่ายยิ่งขึ้น พร้อมกับมี Story ของแต่ละตัวละครเรียงแบบนี้เลย แต่ละเฟรมด้วยนะ ต่อไปเป็นในส่วนของตัวที่จัดทีมตัวละครนะ ปกติเนี่ยเราเปลี่ยนได้แค่ตัวละครใช่ไหมทีนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ทั้ง Resonance ของอาวุธเลย พอเราจะเปลี่ยนไปเล่นธาตุรองเนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งกดใหม่แล้วนะ เราสามารถตั้งเซตเอาไว้ล่วงหน้าได้เลย ก็สะดวกดีครับ ต่อไปนะครับผมเป็นโหมดที่ค่อนข้างมีคนหลายคนรอ รวมถึงผมด้วย นั่นก็คือโหมดกึ่ง Open World ที่กำลังจะเพิ่มเข้ามา มันเป็นโหมดที่เราสามารถเดินไปสำรวจในยานอวกาศบาบิโลเนียของเราได้ ซึ่งมีทั้งแบบ first person แล้วก็ third person เลยนะ แล้วก็แล้วแต่มุมมองที่คนถนัดเนอะ แล้วเราเนี่ยก็สามารถไป interact กับตัวละครได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมกับการปรับแต่งผู้การของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หญิง ผู้ชาย ผมสีขาว เขียวแดง ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกเลย
Kororo Coffee, Kowloon Restaurant. Thinking back, today was full of interesting moments. Of course, Commandant. <laughs> I'm truly happy I got to spend this relaxing time with you. What about you, Commandant?
มาดูในส่วนของกิจกรรมที่กำลังจะเพิ่มเข้ามานะ มีทั้งโหมดขับรถ ตีบอส แล้วก็มีไอเหมือนจะเป็นเกมโหมดไล่จับแกะนะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน ไอเกมโหมดขับรถเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างน่าเล่นเลยนะ อ่ะ ดูอย่างในตัวอย่างนี้ ใครเคยเล่นไอเกม Angry Birds ขับรถบ้างในโทรศัพท์ หรือว่า Mario Kart มันจะเป็น feel feel นั้นเนอะ น่าเล่นมากเลยนะ ผมก็รอเลย ต่อไปเป็นส่วนของของแจกนะ แจกทั้ง skin ฟรีของลูน่า แล้วก็มีแจกพื้นหลัง หก ปีด้วยนะ พื้นหลัง หก ปีเนี่ยสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมบอกขึ้นให้ดู แล้วก็ไอ้ตู้ตัวละคร A ที่มันให้เลือกตัวละคร S ได้เนี่ยก็จะ reset แล้วนะ เลือกได้ถึงตัวเบงก้าธาตุมืด แล้วก็มี skin ของ Alpha ซึ่งจะแจกตอนที่คุณเติมเงินครั้งแรก แล้วก็พอใช้ Rainbow Card หรือก็คือสกุลเงินที่เพื่อนๆเติมเนี่ย ได้ถึงกำหนด ซึ่งผมยังไม่แน่ใจนะว่ากำหนดเท่าไหร่ มันจะได้ของรางวัลแจกฟรีเพิ่มด้วย ซึ่งแจกอะไรบ้างเนี่ยผมรู้แค่ว่ามี skin แต่ยังไม่แน่ใจว่ามี skin อะไรบ้างเนอะ ก็เดี๋ยวรอดูในเกมกันดีกว่า อันนี้ก็คือพื้นหลังที่แจกฟรีนะ ผมว่าค่อนข้างสวยเลยล่ะ ต่อไปตัวของลูน่าเนี่ยก็จะมีแจกฟรีเช่นเดียวกันพร้อมกับแจกตั๋วฟ้าอีก หนึ่งพันห้าร้อย ใบ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเริ่มเล่นใหม่เนี่ย ผมว่าช่วงตอนนี้ก็เป็นช่วงที่น่าเริ่มเล่นอยู่นะ นอกจากจะแจกลูน่าแล้วเนี่ยยังแจกอาวุธประจำตัวด้วย ซึ่งเป็นแบบให้เลือกนะ เลือกได้ถึงตัวของลูน่า เพื่อนๆก็อยากได้ของตัวไหนก็เลือกกันได้เลย และนอกจากที่ลูน่าจะแจกฟรีแล้วเนี่ย ก็ยังมีลีฟด้วยนะ patch หน้า ซึ่งตัวของลีฟเนี่ยผมยังไม่แน่ใจ skill นะว่ามันจะมีปรับเปลี่ยนอะไรไหม หลักๆก็คือทำให้ตัวของลูน่าเล่นง่ายขึ้นแหละ แปลว่าตัวของลูน่าเนี่ยใกล้จะถูกแทนที่แล้วนะ Attacker ธาตุ Void เนี่ย ก็เดี๋ยวก็รอรับชมกันดีกว่าครับ ต่อไปเป็นส่วนของ part skin นะ skin แรกเนี่ยก็จะเป็นของอิชมาเอล แล้วก็จะมี skin ของลีฟที่จะมา patch หน้าแหละลีฟไฟฟ้า แล้วก็ skin แจกฟรีกราฟฟิตี้ของลูน่าครับผมอ่าแจกทั้งตัวทั้ง skin เลย อันนี้ก็จะเป็น skin ของอัลฟาที่เติมเงินครั้งแรกก็จะได้มา ต่อไปก็มี skin ของวีล่า skin ของเบงกาธาตุมืด แล้วก็มี skin ของนานามิเนอะ ต่อไปเนี่ยก็เป็น game mode ใหม่นะ เป็น game mode แบบ co-op เขาบอกว่า co-op รอบนี้เนี่ยจะทำให้มันมีการกด combo อะไรด้วยนะ บอกว่ามันจะมีการโจมตีประสานกัน ทำให้ game mode เนี่ยมันสนุกมากขึ้น ไม่ใช่แค่ game mode co-op แบบที่เราเคยเล่นเพื่อเก็บเศษอาวุธ ห้า ดาวเหมือนเมื่อก่อนนะ แล้วถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยไอ้แย้ยักษ์ตัวที่เรากำลังตีที่ขึ้นในวิดีโออยู่เนี่ย มันเคยโผล่มาใน game mode อื่นแล้วนะ ก็ไปรอรับชมกันดีกว่าครับว่า game mode co-op ใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ยมันจะเป็นยังไง ผมว่ามันถ้าเกิดเขาทำดีๆ มันคงเป็น game mode ที่สนุกมากๆเลยล่ะ น่าจะได้ของรางวัลอะไรสักอย่าง พอ game mode นี้เข้ามาก็เพื่อนๆคนไหนก็มาเล่นด้วยกันได้นะ ต่อไปเนี่ยมาถึง part ที่รอคอยก็คือตัวละครใหม่ ตัวละครแรกเนี่ยก็จะเป็นเท็ดดี้นะ ซึ่งตัวอาวุธของเท็ดดี้เนี่ยมันค่อนข้างแหวกแนวคือมันเป็นรองเท้าเว้ย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่าผู้พัฒนาเกมพูดอย่างนั้นจริงๆ
这一次布偶熊的鞋子会作为新机体的武器上线，用它的鞋子来作为武器，也希望通过这样的一个设计。
นี่เห็นไหมเขาบอกจริงว่าเขาเปลี่ยนรองเท้าของเท็ดดี้ให้เป็นอาวุธ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ ผมคิดว่าเท็ดดี้เนี่ยน่าจะเป็น sup ธาตุไฟฟ้า ไม่ก็ sup ธาตุ Void อ่ะ ไม่ก็แทงธาตุมืดอะ <laughs> ถ้าแหวกๆหน่อย คือมันเป็นไปได้หลายอย่างเนอะ ต่อไปเนี่ยเป็นตัวของโรเซต้า โรเซต้าเนี่ย จากที่ผมดูตัววิดีโอเนี่ย ผมคิดว่าตัวของโรเซต้าน่าจะเป็น Attacker ธาตุน้ำแข็งเนอะ ย้ำอีกทีครับว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวของธาตุน้ำแข็งนะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเนวาเทียนะ เนวาเทียเนี่ยเป็นตัวละครที่โผล่มาในโหมดของ The God for Revelation นะ เอาจริงผมยังไม่ได้เล่นโหมดนี้เหมือนกัน ซึ่งจากที่ผมดูเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น Attacker ธาตุ Void หรือไม่ก็อาจจะเป็น Observer เหมือนตัวของ Luna อีกทีก็ได้ ก็รอดูกันอีกทีนะ ความเห็นส่วนตัวเหมือนเดิมครับ ตัวละครตัวรองสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนเฝ้ารอมากรวมถึงผมด้วย นั่นก็คือตัวของคามุยนั่นเอง ตัวของคามุยเนี่ย ผมเดาว่าน่าจะเป็นแทงธาตุกายภาพไม่ก็ธาตุไฟสักธาตุหนึ่ง เพื่ออาจจะแหวกมาเป็น attacker ธาตุไฟเลยก็ได้นะ อาจจะมาแทนลูเซียแล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบ ผมก็ได้แต่เดาไปนะ ส่วนตัวผมเดาว่าน่าจะแทงกายภาพไม่ก็ธาตุไฟ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันดูนะครับ สนุกสนุกขำๆกัน มาที่ตัวสุดท้ายผมขวัญใจชาว พี อาร์ ของพวกเรา นั่นก็คือ Alpha นั่นเอง Alpha เนี่ยเรายังไม่มีภาพนิ่งนะ หรืออาจจะมีแล้วแต่ผมหาไม่เจอก็ได้ ผมมีแต่ตัววิดีโออันนี้นะ ซึ่งผมคิดว่าถ้าไม่เป็นตัว damage เนี่ยก็อาจจะเป็นคลาสใหม่ไปเลยเหมือนตอนลูน่านะครับ ที่ออกมาเป็นคลาส Observer ส่วนธาตุเนี่ยผมคิดไม่ออกจริงๆว่ามันจะเป็นธาตุอะไร อาจจะเป็นธาตุใหม่หรือเปล่า <laughs> ก็ก็ต้องรอดูกันนะ เพื่อนๆคิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ ผมอยู่กับ พี จี อาร์ มาตั้งแต่ตอนมัธยมแล้วล่ะ ลบๆโหลดๆ ตอนนั้นโทรศัพท์ผมกากเว้ย ถ้าเกิดไม่ลบ พี จี อาร์ เนี่ยผมเซฟไฟล์งานส่งครูไม่ได้ แล้วก็โหลด Facebook มาเล่นไม่ได้ ผมก็เลยจำเป็นต้องลบ พี จี อาร์ ไปก่อน แล้วด้วยความที่ผมเป็นคนค่อนข้างขี้เบื่อเนี่ย ผมลบเกม พี จี อาร์ ไปตอน patch ลูน่าธาตุมืด เพราะว่าตอนนั้นมันไม่มีอะไรทำจริงๆ พอมันเคลียร์อีเวนต์หมดเนี่ย มันก็แค่นั่งฟาร์มไปแต่ละวันแต่ละวันแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจลบ พี จี อาร์ ทิ้ง แล้วก็เพิ่งกลับมาโหลดได้นะ ตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้เนี่ย ทุกตัวละครใหม่ที่ออกมาผมก็ยังรู้สึกตื่นเต้นกับทุกตัวละครอยู่เลยนะ เป็นเกมที่ผม <laughs> ค่อนข้างรักเลยแหละ ตัวละครแต่ละตัวค่อนข้างหายผมเลย แล้วผมก็จะเฝ้ารอตัวละครใหม่ๆออกมาเรื่อยๆต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ที่มาบอกคร่าวๆแล้วกันนะว่ากิจกรรมครบรอบ หก ปี PGR จะมีอะไรบ้างพร้อมกับตัวละครในอนาคตที่ทางผู้พัฒนาเกมเขาได้บอกมาเนี่ย ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ